อะไรลูกอะไรลูกทำหน้ายิ้ม ทำหน้ายิ้มเหรอลูกฮะ วิเศษนี่ชอบทำหน้ายิ้มนะลูก โอ้ยดูคนเล่นก็เล่นไปดูดูดูสนุกใหญ่เลยโอ้โห ไม่ต้อง ใบตองก็เข้ามาเล่นเหรอลูกใบตองอยากเล่นใช่ไหมคะ เก่งจังเลยใบตองก็เข้ามาเล่น เก่งมากลูกเก่งมาก นี่ก็ทำนานทำหน้ายิ้มเล่นไหม เล่นไหมลูกเล่นไหมเล่นของเล่นไหม ฮะอยากขึ้นไหมลูก อยากขึ้นไหม อยากขึ้นเป็นไหมเราอ่ะ ซ้ำซ่าขึ้นไหมลูกซ้ำซ่าขึ้นไหมครับ เฮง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 ขึ้นไหมคะ ขึ้นไหมลูก อยากเล่นไหม เจอบุญส่งกับ มีโอนะคะ ตัวเท่ากัน สีเหมือนกันแต่ผิดที่หางเมื่อกี้ที่วิ่งไปนี่คือบุญส่งนะคะ เนี่ยตอนแรกแม่คิดว่ามีโอด้วยซ้ำตัวพอๆกันเลยนะคะแต่บุญส่งเนี่ยน่าจะอายุเยอะกว่ากว่าบุญกว่ามีโอนะคะ แต่เขาเขาเขาโตช้ากว่ามีโอเพราะมีโอมาอยู่ตรงนี้ก็ได้กินกินดีอยู่ดีก่อน <laughs> เลยโตไวใช่ไหมลูกใช่ไหม ใช่ไหมมีโอน่ารักมากหล่อมากเลยลูก หล่อมากบุญส่งมานี่มาหาแม่มาบุญส่งมาหาแม่ครับมาแล้ว มาหาแม่ครับลูก บุญส่งเดินมาหาแม่แล้ว เดินต้องแน่งต้องแน่งต้องแน่งวิ่งเล่นนะลูกอืม ครับครับลูกเขาขี้อ้อนขี้อ้อนมากครับลูก แม่รักบุญส่งนะลูกนะ รักบุญส่ง ยังมีน้ำมูกอยู่นิดหน่อยยังไปทำวัคซีนยังไม่ได้นะคะ ยังมีน้ำมูกค้างอยู่นิดนึงนะคะก็ดูไว้เดือนหน้าว่าจะเอาไปทำวัคซีน ในเดือนนี้ให้ให้เขาไอ้นี่ก่อน ให้เขาฟื้นตัวให้ดีๆก่อนนะคะแล้วไปทำวัคซีน เดือนหน้าถึงจะเอาบุญส่งไปทำวัคซีนนะคะ นี่ก็นอนยิ้มนอนยิ้มเนี่ย <laughs> ทำว่าโอ้ยมีขี้ตาด้วยเหรอลูก อืมเอ้าใครกระโดดข้าม ใครกระโดดข้ามมีคนกระโดดข้าม เออเข้ากล้องไวมากเข้ากล้องอ่ะ วิเศษทำหน้า บุญส่งบุญส่งมายืนใกล้ๆน้องหน่อยลูกใกล้ๆน้องมีโอหน่อยเร็วๆขายาวไปแล้วไปแล้วไปด้วยกันแล้วนะคะไปด้วยกันแล้วนู่นนั่น หากันแล้ว ตัวเท่ากันนะคะนั่นน่ะเห็นไหม แต่บุญส่งลักษณะก็จะเป็นผู้ใหญ่กว่านิดหน่อยนะคะ ปลาทูปลาทูก็ ไม่เล่นกับใครเลยนะคะอยู่เข้าไปอยู่ในกรงแล้วปลาทูอ่ะ อืม ครับลงมากินข้าวเหรอลูก มากินข้าวเหรอลูก อยากออกไหมล่ะออกไหม อ่าออกมาแป๊บนึงอ่ะออกมาออกมา อ่ามา ออกมาเร็ว ออกไหม ออกไหมลูกไม่เอาไม่เข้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 า ไม่เอาลูก <laughs> พอเปิดอ่ะไม่ออกก็ไม่ออกนะไม่ออกนะ <laughs> ไม่ออก อยู่ในนั้นแหละอยู่นั่นไปก่อน ในกรงของปลาทูจะมีอาหารเปียก ปลาทูบอกกินข้าวก่อนแม่ กินข้าวก่อนหิวข้าวดูมารอบล้อม ดวงเดือนหนูก็กินข้าวแล้วนะคะ ดวงเดือนก็ดีขึ้นกินข้าวได้เก่งจ้า สาวน้อยเป็นสาวไวมากเลยตัวเท่ากับดวงเดือนแล้วนะคะเนี่ย เด็กน้อยเพิ่งเกิดเมื่อวานนี่เอง <laughs> เด็กน้อยเพิ่งเกิดเมื่อวานตัวเท่ากับป้าดวงเดือนแล้วมั้งเนี่ยฮะพี่ดวงเดือนเนี่ย ดวงเดือนไม่โตกับเขาสักทีหนึ่งดวงเดือนอยู่ตรงนั้นนะคะไม่โตกับเขาสักทีจนถั่วเหลืองเนี่ยโตเท่าแล้วนะคะ แต่ดวงเดือนทำหมันแล้วนะ บุญส่ง บุญส่งมีความสุขอ่าบุญส่งกับมีโออ่ะตัวเท่ากันไหมคะทุกคนเห็นไหม เท่ากันไหม อาจจะโครงของบุญส่งอาจจะใหญ่กว่ามีโอนิดนึงนะคะ ใหญ่กว่านิดนึง พี่โชกุนพี่ชายใหญ่สีส้ม บุญส่งก็สบายแล้วนะลูกเนาะ หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย อ้าวมีจามโชว์อีก <laughs> ยังมีจามอยู่นิดหน่อย <laughs> เขารอกินข้าวกับหนูลูกข้างนอกก็รอกินข้าวกับหนู ไปดูกีวีน้อยของเรานะคะกีวีน้อยของเราจะเก่งแค่ไหนไปดูกีวีกันนะคะ ว่าไงลูกถุงเงินสำรวจลูกๆก่อนลูกๆมีใครเป็นไงบ้าง มายมมายมตัวใหญ่มาก ดูพี่ต้มพี่ต้มนอนอยู่ในกรงโน้น โน่นฝั่งโน้นก็โซนอ้าวโซนโซน เทาๆสำรวจลูกๆเช้ามาเดินสำรวจลูกๆก่อนนะคะว่าเป็นใครเป็นยังไงบ้างป้ากวยเป็นไงลูกป้ากวย ฝั่งนี้มีใครเป็นไงบ้าง โอ้โหกีวีทำอะไรลูก กีวีทำอะไรเก่งเหลือเกินเราอ่ะฮะเอา นะลูกพอแม่มานะก็แกล้งน้องอีกแล้วลูกนะไม่เอา นะไม่เกเรนะลูกนะนะไม่ทำน้องทำมีโอทำไมนี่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 ไม่ทำบุญส่งนะ ไม่ทำบุญส่งนะลูก เวลาแม่มาเหมือนเขาดีใจนะคะมานะ เหมือนเขาดีใจว่าแม่มาแล้วก็จะเหมือนกับว่าไปไปขู่น้องๆขู่เพื่อนๆประมาณนี้ค่ะ เขาก็มีมุมน่ารักของเขานะมานะแต่ว่าก็ อย่างว่าแหละเขาก็ทำตัวเป็นเป็นใหญ่อะนะคะ น้องเพชรนอนสบายเลยตรงนั้น ทำอะไรครับลูก กีวี่ อ่ะขึ้นขึ้นวันนี้แล้วขึ้นวันนี้มาอ่ะขึ้นขึ้น ไหนขึ้นขึ้นหน่อยสิเอออ่ะขึ้นขึ้น อ่ะขึ้นโชว์ขึ้นโชว์เร็วขึ้นโชว์ ขึ้นโชว์เร็ว <laughs> อ่ะขึ้นไปนะขึ้นไป นี่นี่น่ะเห็นไหม เห็นไหมดวงดีขึ้นแล้วน่ะเห็นไหม อ่ะหนูขึ้นหนูขึ้นตามเร็วหนูขึ้นตามหนูขึ้นตาม <laughs> เขาปกติก็ชอบนอนบนนี้ ปกติอ่ะเขาก็ชอบนอนบนนี้ <laughs> นอนเล่นอยู่บนนี้คนเดียว หุย น่ารักจัง หุยน่ารักจังใครเอ่ยเนี่ย สาวน้อย สาวน้อยเหรอ ฮะ ไม่ใช่ชิตาหน่อยลูก ลงดีชิตาชิตาเต็มตาเลย น่ารักจังลูกน่ารักจัง น่ารักมากเลยสาวน้อย ถั่วเหลืองของเรานะคะ สาวน้อยถั่วเหลือง น่ารักมาก สาวอบต จ้า ตะวัน ตะวันน้อย สบายดีกันทุกคนนะ สบายดีกันทุกคนนะ ครับ แสงจันทร์แสงจันทร์สบายดีนะครับลูกสบายดีนะ น้องพลอยดอกแก้วสบายดีนะลูก เออสบายดีแม่ สบายดี นอนโชว์ ฝั่งนี้เป็นไง ใบตาลชาโคเป็นไงลูกสบายดีไหม สบายดีแม่ โชกุนก็สบายดี มีความสุขกันดีใช่ไหมลูก นี่บุญส่งออกมาแล้วออกมาวิ่งเล่นข้างนอกแล้ว ความสุขของลูกๆก็คือความสุขของแม่ แล้วก็ความสุขของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะอ๋อนี่ลุงปุ้นอยู่นี่ ลุงปุ้นนะคะเดี๋ยวถ้าหน้าร้อนก็ได้ตัดขนกันเมื่อเช้ามีฝนตกนิดหน่อยนะคะดูบรรยากาศตอนนี้คือเหมือนฝนจะตกนะคะบรรยากาศ เมื่อเช้ามีตกนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่แรงนะคะพอ พอแบบลงหลังคาปะแปะแปะนิดนึงก็หายไปนะคะ ก็คงจะเข้าหน้าฝนแล้วแหละ พอหายหนาวปุ๊บก็จะเป็นฝนปั๊บเลย อ่าไม่ทำน้องนะลูกมานะเอ้ยไม่ทำน้องนะ ส่งความสุขถึงทุกบ้านนะคะ ฝากดูคลิปดูโฆษณาให้กับน้องๆด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่รักและเมตตาพวกเรานะคะ พวกเราจะทำคลิปนำเสนอความน่ารัก ของน้องๆมาให้พ่อแม่ได้ดูกันในทุกๆวันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ